สวัสดีค่ะ นักเรียนป สี่ วันนี้เราจะมาอยู่ในเรื่องเวลากันเหมือนเดิมนะคะอ่ะทบทวน หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที หนึ่ง วันเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง สัปดาห์เท่ากับ เจ็ด วัน หนึ่ง เดือนเท่ากับ สามสิบ วัน หรือ สามสิบเอ็ด วัน หนึ่ง ปีเท่ากับ สิบสอง เดือน หนึ่ง ปีเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือ สามร้อยหกสิบหก วันอ่ะมาดูกันจงแสดงวิธีทำข้อที่หนึ่ง สามสิบหก เดือนคิดเป็นกี่ปี เราต้องการเปลี่ยนหน่วยเดือนให้เป็นหน่วยปี หนูก็มาหาค่ะ อันไหนนะที่มีเดือนกับปี อ่า ก็คืออันนี้ถูกไหม มีปีนี่กับมีเดือน หนึ่งปีเท่ากับ สิบสอง เดือน เมื่อวานครูบอกว่าถ้าเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็ก จากปีเป็นเดือนเนี่ย หน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็ก เราเอามาคูณแต่วันนี้เราจะเปลี่ยนจากหน่วยเล็กให้มาเป็นหน่วยใหญ่ คือเอามาหาร เพราะฉะนั้นหนูคิดเลย เขียนเลยนะคะ เขียนเริ่มเป็น สิบสอง เดือน เท่ากับ หนึ่ง ปี เขียนย้อนนะ เอาเดือนขึ้นก่อน เพราะโจทย์เขาให้เดือนมาก่อนนะคะ เราก็เลยต้องเขียนเดือนตรงนี้ก่อน เท่ากับ หนึ่ง ปี อ่ะ เอาโจทย์มาเขียนค่ะ สามสิบหก เดือนจะเท่ากับ เราก็เอา สามสิบหก เดือนมาหารกับ สิบสอง นี่ มาหารกับ สิบสอง ตรงนี้เลย มาหารกับ สิบสอง ตรงนี้ เพราะว่า สิบสอง เดือนเนี่ยเขามี หนึ่ง ปีนะคะ อ่ะ สามสิบหก หาร สิบสอง ได้เท่าไหร่เอ่ย แม่ สิบสอง ง่ายๆเลยถูกไหม สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สาม สามสิบหก ได้แล้วหน่วยเป็นปี อ่ะ ข้อนี้ก็ต่ออบตอบเลยค่ะ สาม ปี แค่นี้เอง เป็นการเขียนย้อนกลับนะคะ ก็คือเอาอันนี้มาเขียนก่อนเนาะ โอเคนะคะ ต่อมาดูข้อที่สอง ข้อที่สองเขาถาม สามสิบ เดือนคิดเป็นกี่ปีกี่เดือน อันนี้มีหน่วยเดือน สามสิบ เดือน มีหน่วยเดือน แล้วตรงนี้เขาถามกี่ปีกี่เดือน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากี่ปีกี่เดือนนี่หายังไงนะคะ เหมือนเดิมเลย มีหน่วยเดือนกับหน่วยปีนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่า สิบสอง เดือน เท่ากับ หนึ่ง ปีถูกไหม เนี่ยตามตรงนี้ทำหน่วยเล็กให้มาเป็นหน่วยใหญ่นะคะ เขียนเดือนก่อน สิบสอง เดือนเท่ากับ หนึ่ง ปี สามสิบ เดือน ก็ต้องเท่ากับ สามสิบ หาร สิบสอง ถูกไหมคะ อ่ะ หารไปก่อนนะ ยังไม่ต้องใส่หน่วย ตั้งหารค่ะ สามสิบ อยู่ข้างใน สิบสอง อยู่ข้างนอก สามสิบ คูณอะไรได้ เอ้ย ครูขอโทษ สิบสอง คูณอะไรได้สาม ตัวนี้มีไหม ตัวแรกเลย ไม่มีเนาะ แล้วก็เอาสามไปรวมกับศูนย์ กลายเป็นสามสิบ สิบสอง คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับสามสิบคะ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ได้ ยี่สิบสี่ ลบกัน อ่ะ ศูนย์ลบสี่ไม่ได้ ยืมสามเหลือสอง จากศูนย์เป็นสิบ สิบลบสี่เหลือหก สองลบสองเหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราจะได้สองเศษหกนะคะ เขียนเลยสองเศษหก นี่ได้สองเศษหกนะคะ เนี่ยแหละมันคือที่มาของกี่ปีกี่เดือน เลขสองของเราจะเป็นสองปีนะคะ ส่วนเศษหกของเราจะเป็นหกเดือนแบบนี้ เพราะเขาถามว่ากี่ปีกี่เดือน ถูกไหม อ่า เศษเราจะเป็นเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสองปีหกเดือน เสร็จแล้ว ต่อมาดูข้อที่สาม หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมง คิดเป็นกี่วันกี่ชั่วโมงเหมือนเดิมเลย หาชั่วโมงกับวัน อ่ะ อันไหนมีชั่วโมงกับวัน ชั่วโมงกับวัน อ่า นี่ไง ชั่วโมงกับวัน หนึ่งวันเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราต้องการเปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นวัน ถูกไหมคะ เปลี่ยนหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่ให้เอาไปหารนะคะ เอา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาเขียนก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่ากับ หนึ่ง วัน จากนั้นเอาโจทย์มาใส่ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารเท่าไหร่เอ่ย นี่ไง หาร ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หาร ยี่สิบสี่ ได้เท่าไหร่ ตั้งหารค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ อยู่ข้างใน ยี่สิบสี่ อยู่ข้างนอก ยี่สิบสี่ คูณอะไรได้หนึ่ง มีไหม ไม่มี เอาหนึ่งไปรวมกับแปด เป็นสิบแปด ยี่สิบสี่ คูณอะไรได้สิบแปด มีไหม ไม่มี ต่อมา ยี่สิบสี่ คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่สุด หนูต้องลองคูณเลขดูค่ะ สุ่มเลข เอา ยี่สิบสี่ มาตั้งลองสุ่ม ลองเป็นเลขห้าสิ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง ห้าคูณสองได้สิบ บวกอีกสองได้สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่เราต้องการเนี่ยใกล้กันยัง ยัง ถูกไหม ถ้ายัง ก็เปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่ คูณสัก เท่าไหร่ดี คูณคูณเจ็ดอ่ะเจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปดใส่แปดทดสอง เจ็ดคูณสองสิบสี่ สิบสี่บวกอีกสองเป็น สิบหก อ่าได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดนักเรียนว่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดกับหนึ่งร้อยแปดสิบใกล้เคียงกันไหม อ่าใกล้เคียงกันเนาะเพราะฉะนั้นยี่สิบสี่คูณเจ็ดจะได้ หนึ่งร้อยหกสิบ แปดอ่าใส่เครื่องหมายลบ เราจะดูยังไงว่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดเนี่ยมันใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยแปดสิบที่สุดแล้วก็เพราะว่า ถ้าสมมุติครูเอาหนึ่งร้อยหกสิบแปดเนี่ยมาบวกกับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็คือตัวที่เรานำมาหารนะคะ บวกกันได้สิบสองทดหนึ่งได้เก้าได้หนึ่ง ถ้ามาบวกยี่สิบสี่อีกครั้งหนึ่งแล้วมันเกินหนึ่งร้อยแปดสิบถือว่าเป็นเลขที่ใกล้ที่สุดแล้วโอเคนะคะอืมหรือนักเรียนลองเอา ยี่สิบสี่มาคูณแปดดูก็ได้อ่ะ แปดคูณสี่ สามสิบสองใส่สองทดสาม แปดคูณสอง สิบหกบวกอีกสามเป็นสิบเก้าเนี่ยมันเกินแล้วเห็นเปล่ามันได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คูณแปดมันได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเพราะฉะนั้นเราต้องเอามาคูณเจ็ดคือใกล้เคียงที่สุดคือได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะ อ่ะลบกัน ยืมแปดเหลือเจ็ดจากศูนย์เป็นสิบ สิบลบแปดได้สอง เจ็ดลบหกได้หนึ่งข้อนี้ได้เจ็ดเศษ สองอ่าได้เจ็ดเศษสิบสองครูขอโทษค่ะเจ็ดเศษสิบสองเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบเจ็ด เขาถามว่าอะไรเอ่ยเจ็ด วัน สิบสองชั่วโมง นี่แล้วก็ต่ออบตไปค่ะ เจ็ดวัน สิบสองชั่วโมง จบแล้วนะคะเมื่อวานเป็นการคูณวันนี้เป็นการหารแค่นี้เองคล้ายๆกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ